สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนมารับชมรับฟังช่อง Poona USA กันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ปูนาก็มีประเด็นสำหรับสาวๆที่เดินทางสายฝอนะคะ ขออนุญาตหนุ่มๆหนึ่งวันนะคะ หรือว่าหนุ่มๆอยากจะมาฟังกับบ่มีปัญหานะคะ สามารถรับฟังได้เพื่อเป็นประสบการณ์นะจ๊ะ คือมื้อนี้ ประเด็นที่ปูนาจะมาเว้าถึงเนี่ยคือมี FC ของปูนาเนี่ยถามปูนามาว่า พี่ปูนาไอ้เบิง ฝรั่งแบบใดที่มีฐานะมั่นคง หรือว่าเบิงฝรั่งลักษณะแบบใดที่ มีบ้านอยู่หรือว่าเบิ่งฝรั่งแบบใดที่รวยหรือจนเบิ่งแบบใดต้อง เดี๋ยวมื้อนี้ปูนาจะมาบอกและมาแนะนำด้วยจ้ะว่าการเบิ่งฝรั่งน่ะที่มีบ้านอยู่เป็นของตัวเอง หรือว่ามีฐานะที่มั่นคง หรือว่าฝรั่งรวยหรือจนเนี่ย ปูนาจะมาบอกจะมาแนะนำ แบบ ถึง ไม่กักเลยจะบอกแบบไม่กักเลย จะบอกให้รายละเอียดเลยว่า ดูอย่างไงว่าฝรั่งเขาคนที่เขาคบอยู่ ว่าเขามีฐานะที่มั่นคงว่าเขามีบ้านอยู่ ว่าเขาอยู่บ้านเช่าบ่หรือว่าเขามีตำแหน่งหน้าที่การงานอหย่างปูน่าจะบอกแบบไม่กักเลยนะคะวันนี้ แต่ว่าต้องดูคลิปให้จบนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันว่า ดูอย่างไงที่ เราจะได้รู้ว่าฝรั่งคนไหนมีฐานะที่มั่นคง หรือว่าฝรั่งคนไหนที่ รวยหรือว่ามีหน้าที่การงานดี หรือว่าฝรั่งคนไหนมีบ้านอยู่ ดูให้จบนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันจ้า ประเด็นที่ปูน่าจะมาเว้าถึงมื้อนี้จ้า สำหรับหนุ่มอเมริกันเท่านั้นเด้อจ้าบ่แม่นอันฝรั่งทั่วโลก เพราะว่าหยังเพราะว่าปูน่าจะ มาแชร์ประสบการณ์ตัวเองให้ฟัง เพราะปูนาอยู่ในอเมริกาปูนา จะ พอรู้เรื่องมั่งเกี่ยวกับการที่จะดูว่าคนอเมริกันคนไหนฐานะดีไม่ดี ฉะนั้นปูนาถึงอยากจะ บอกสาวๆที่เดินทางสายฝอนะคะสำหรับหนุ่มอเมริกันเท่านั้นนะจ๊ะสำหรับหนุ่มยุโรปหรือว่าหนุ่มประเทศอื่นๆอันนี้ปูนาจะไม่พูดถึงนะคะ แล้วก็ตามที่บอกนะคะ FC ของปูนาก็ สอบถามปูนามาว่า พี่ปูนาเฮ็ดจังได้สิเบิ่งออกว่าฝรั่งที่น้องจีบอยู่นั่นเขามีฐานะที่ดีและมั่นคง น้องเบิ่งบ่เป็นเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะเบิ่งจั่งใดว่าฝรั่งคนนี้สิเป็นตัวจริงตัวปลอม หรือว่าฝรั่งคนนี้สิมีแบบว่ามีบ้านอยู่มีฐานะทางบ้านแบบเป็นจั่งใดเฮ็ดจั่งใดน้องจั่งสิเบิ่งออก ปูนาอยากจะแนะนำเด้อจ้ะแนะนำสาวๆนะคะ ที่กำลังจีบหนุ่มอเมริกันอยู่นะคะ ว่าการที่จะดูว่าผู้ชายที่คุณกำลังจีบอยู่นั่น เขามีความเป็นอยู่แบบใด แต่ว่าก่อนอื่นที่ปูนาจะไปเว้าถึงจุดนี้นะปูนาจะเว้าถึงเรื่องการเดินทางมาอเมริกาก่อน เกี่ยวกับเดินทางมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวหรือว่าวีซ่าคู่หมั้น เพราะว่าปูนามีตัวอย่างมี FC ของปูนาที่รู้จักกับแฟนคนอเมริกันนี่แหละจ้ะ แล้วก็เดินทางมา ไม่ได้แบบว่าเดินทางมาว่าคือรู้จักกันจีบกับแฟนเจอแฟนทางโลกออนไลน์แล้วก็พากันคุยกันแบบว่าตกลงปลงใจว่าอยากจะมายงมาเยี่ยมกันบังเอิญน้องคนนี้น่ะเพิ่นเคยเดินทางมาอเมริกาหลายครั้งแล้ว เพราะว่าเพิ่นเป็นครูอาสา เพราะว่าเพิ่นก็เดินเข้าทางออกอเมริกา เพิ่นมีวีซ่าอยู่แล้วประมาณ10ปี10ปีวีซ่านะเพิ่นก็เดินทางเข้าออกในอเมริกาอยู่เป็นประจำเพราะว่าเพิ่นเป็นครูอาสามาสอนภาษาไทยให้เด็กๆตามวัดในอเมริกาเนี่ยเพิ่นก็เลยบ่มีปัญหาเรื่องขอวีซ่าฉะนั้น หลังจากที่เพิ่นเจอแฟนแล้ว เจอแฟนกับคนอเมริกันเนี่ยในเว็บเดทเนี่ย เพิ่นก็เลยซื้อตั๋วเครื่องบินซื้อตั๋วเครื่องบินเดินทางมาอเมริกาอีกรอบ หลังจากที่contract การเป็นครูอาสาสมัครเนี่ยจบลงไปแล้ว เพิ่นก็เลยเล่นเว็บหาคู่แล้วก็เจอแฟนในเว็บหาคู่ก็เลยตัดสินใจเดินทางมาอเมริกา แล้วก็มาเจอแฟน แล้วมาโดยวีซ่าท่องเที่ยวและที่ปัญหาสำคัญคือได้ลาออกจากราชการ เพราะน้องทำงานราชการ แต่ไม่บอกนะว่าทำงานอะไรแต่เป็นงานราชการก็ลาออกเลยตัดสินใจเดินทางมาอเมริกาด้วยวีซ่าท่องเที่ยว แต่ปูนาเล่าไปตั้งแต่ตอนแรกว่าน้องคนนี้เพิ่นมีวีซ่า10ปีเพิ่นสามารถเข้าออกอเมริกาได้ภายใน10ปีนี้ คืออยากจะมากอะซื้อตั๋วเครื่องบินมาก็ได้เลยจังซี่มันจะไม่มีปัญหาขอเรื่องวีซ่าต่อไปเพราะว่าเขามีวีซ่าอยู่แล้ว10 ปีเขาก็เข้าออกเข้าออก3 เดือน6 เดือนอยู่จังซี่ จนในที่สุดก็หลังจากที่ การมาเป็นครูอาสาได้ สิ้นสุดลงก็เลยกลับไปเมืองไทยกลับไปเมืองไทยก็ไปเล่นเว็บหาคู่ก็เลยไปเจอแฟนเป็นฝรั่งคนอเมริกันก็คุยกันไปกันมาโอเคก็เลยตัดสินใจเดินทางมาอเมริกาในวีซ่า ท่องเที่ยว พอมาถึงอเมริกาเนี่ย และ ปัญหาก็คือลาออกจากราชการที่เมืองไทย ก็มาอยู่ที่อเมริกากะว่าจะมาแล้วก็ จะไม่กลับอะไรอย่างเงี้ย พอมาถึงอเมริกาเนี่ย มัน มีกำหนด6 เดือนแม่นบ่ล่ะมาอยู่ได้6 เดือนเนี่ยภายใน6 เดือนเนี่ยคุณต้องจะ ถ้าคุณไม่คิดกลับเมืองไทยเนี่ยคุณจะต้องทำเรื่องแล้วนะทำเรื่องแต่งงแต่งงานนะ แต่บังเอิญแฟนเขานั่น คือยังตัดสินใจไม่ถูกว่าจะแต่งดีหรือไม่แต่งดีก็คิดอยู่งั้นแหละคิดจนเหลืออีกประมาณ6 ชั่วหกเหลืออีกประมาณ6 มื้อสุดท้าย6 มื้อสุดท้ายเนี่ยเขาก็ยังไม่ตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีจะดำเนินการยังไงดีมันก็เลยมีปัญหาว่าผู้หญิงเราเนี่ยเอ๊ะจะยังไงวีซ่ามันก็ไอ กำหนดของการเข้าประเทศเนี่ยมันก็จะหมดกำหนดแล้วอะไรเงี้ยจะทำยังไงใช่ไหม แล้วก็คุณจะเข้ามาอยู่ได้3 เดือน6 เดือนอะไรเงี้ยแต่น้องเขามาอยู่ได้6 เดือนแล้วมันก็จะเหลืออีก6 วันมันก็จะหมดแล้วถ้าคุณไม่ออกตามกำหนดนี่ก็คือว่าคุณโดดว่างั้นเถอะ แล้วก็มันก็มีปัญหา มันมีปัญหาค่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่า แฟนเขาจะเอายังไงเขาจะแต่งกับเราหรือเขาไม่แต่งกับเราแล้วทีนี้มันจะทำให้เราเป็นทุกข์ แต่ในที่สุด มันก็จบลงด้วยดีคือผู้ชายก็ตัดสินใจ ทำเรื่องขอแต่งงานด้วยอันนี้คนนี้ก็โชคดีไปแต่สำหรับคนที่ เดินทางมาอเมริกาโดยที่ไม่มีวีซ่า10 ปีแล้วมาเจอแฟนทางโลกออนไลน์นะเนี่ยถ้าเจอแฟนทางโลกออนไลน์แล้วไม่มีวีซ่า10 ปีเนี่ยคือได้วีซ่าท่องเที่ยวมา ในอเมริกาเนี่ย มันจะยากมากนะ บอกเลยว่าเป็นศูนย์ถ้าคุณเจอแฟนกับคุณเดทกันทางโลกออนไลน์ทางอะไรก็ตามแล้วคุณจะขอวีซ่าเดินทางมาอเมริกา เพื่อมาเยี่ยมแฟน แน่นอน ไอ้แค่คุณบอกว่าคุณจะเดินทางไปเยี่ยมแฟนที่อเมริกาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ย รับรองเว้ย เจ้าหน้าที่เขาจะบอกคุณเลย น้องไม่ต้องยื่นเอกสารดอก คุณไม่ผ่านแน่นอน เพราะว่าอเมริกาตอนนี้มันขอวีซ่ายากมาก ยากจริงๆ ฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณเจอกับแฟนของคุณทางโลกออนไลน์ แล้วคุยตกลงกันให้เรียบร้อยว่าทำมาแบบวีซ่าคู่หมั้นจะมีสิทธิ์มากกว่าที่คุณจะได้วีซ่า แต่ถ้าคุณเจอกับแฟนทางโลกออนไลน์ แล้วบอกว่าโอ้จะไปเยี่ยมแฟนที่อเมริกาด้วยวีซ่าท่องเที่ยว บอกเลยอย่าไปยื่นเด็ดขาด รับรองคุณไม่ผ่าน เพราะว่าอเมริกาตอนนี้ขอวีซ่ายากยากพี่น้องยากอีหลี เพราะว่าหยังเพราะว่าปูนาน่ะมี FC ทำงานเกี่ยวกับวีซ่าบอกว่ายากมากขนาดคนที่มีกะตังพวกเศรษฐี ยังขอวีซ่าไม่ผ่านเยอะแยะนะคะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าปูนาแนะนำถ้าใครคบกับหนุ่มอเมริกัน แล้วเจอกับแฟนคนอเมริกันเนี่ยอยากจะมาอเมริกาเนี่ยตกลงคุยกันให้เรียบร้อยว่า ถ้าคุณอยากเข้ามาเดินทางมาในอเมริกาเนี่ย อย่าไปขอวีซ่า visit เยี่ยมแฟนโดยวีซ่าท่องเที่ยว เพราะคุณจะไม่มีโอกาสได้วีซ่าแน่นอน บอกเลยว่าอย่างนี้นะคะ ศูนย์แน่นอนไม่มีแม้แต่ความหวัง 0%แน่นอน เพราะเจ้าหน้าที่เขาก็เห็นเลยว่าเขาจะถามว่าเอาน้องจะไปทำอะไรที่อเมริกา ถ้าก็ตอบว่าอ๋อไปเยี่ยมแฟนนะโอ้ย เจ้าหน้าที่บอกเลยน้องไม่ต้องยื่นดอก บอกคำเดียวว่าไม่ผ่านนะ บอกอันนี้ปูนาแนะนำนะคะ ถ้าคุณเจอแฟน คุยกับแฟนว่าตกลงทำเป็นแบบขอวีซ่า K1 หรือว่าวีซ่าคู่หมั้นดีกว่า คุณจะมีสิทธิ์ผ่านแน่นอน ฉะนั้นนะคะ เพราะว่าการที่คุณจะมาขอวีซ่ามาเยี่ยมแฟนที่อเมริกา คุณต้องมีสิ่งประกัน คุณต้องมีหลักฐานมีไอความมั่นคงหรือว่าสิ่งรับประกันของคุณที่เมืองไทยว่าคุณไม่มาที่อเมริกาแล้วคุณจะไม่กลับ ฉะนั้นคุณต้องมีหลักฐาน คุณต้องมีประกันสิ่งประกันในตัวคุณว่าคุณมีหลักฐานหน้าที่การงานที่เมืองไทย คุณไปเยี่ยมแฟนแล้วคุณต้องกลับมาที่เมืองไทย ไม่ใช่ว่าเขากลัว เพราะว่าเขากลัวว่าถ้าคุณไปแล้วคุณไม่มีหลักฐานมั่นคง หรือคุณไม่มีหน้าที่ตำแหน่งการงาน หรือว่ารายได้ของคุณรองรับที่เมืองไทย คุณไม่มีสิทธิ์ เดินทางไปอเมริกาเด็ดขาดแล้วคุณไม่มีสิทธิ์ผ่านจะให้สามีเป็นแฟนเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้เนี่ยไม่มีสิทธิ์ผ่านแน่นอน เพราะ เขาไม่เชื่ออยู่แล้ว ผู้ชายเขาจะมาออกค่าใช้จ่ายให้คุณ เพราะคุณไม่มี สิ่งค้ำประกันในตัวคุณเอง แล้วคุณจะไปอาศัยคนอื่นที่อยู่ ต่างประเทศโดยที่คุณไม่เคยเจอเขามาก่อน ยังไม่แบบว่า เจอกันโดย จะแบบ ตัวต่อตัวมาก่อน เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะให้คุณ วีซ่าแน่นอน คุณต้อง มีสิ่งค้ำประกัน มีหน้าที่การงาน มีเงินในบัญชี เพื่อจะไปโชว์เขาคุณก็ไปไม่ได้ เพราะว่า คุณมาเยี่ยมแฟนเขาก็คิดอยู่แล้วว่าคุณไม่มีวันที่จะกลับเมืองไทยแน่นอน และคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะได้วีซ่าแน่นอน ถ้าบอกว่าอ๋อจะไปเดินทางไปเยี่ยมแฟนที่อเมริกัน และใครเป็นคนออกค่าใช้จ่าย แฟนเป็นคนออกค่าใช้จ่ายขอบอกนะปุนาแนะนำว่าอย่าเลย เปลี่ยนวิธีใหม่นะคะ คุยกับแฟน แล้วก็ มาแบบวีซ่า K1 คุณถึงจะมีโอกาสได้วีซ่านะคะ โอเคนะคะ อันนี้ปูนาแนะนำเกี่ยวกับคนที่คบกับหนุ่มอเมริกัน แล้วจะเดินทางมาอเมริกามาเยี่ยมแฟนโดยวีซ่าท่องเที่ยวนี้ บอกเลยว่าเปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนความตั้งใจเลย คุณไม่มีสิทธิ์ได้วีซ่าแน่นอน นะคะ แล้วก็ โอ้คลิปนี้ยาวไปนะ เดี๋ยวมาฟังนะคะ EP 2 ว่า ดูอย่างไงว่าผู้ชายอเมริกันมีฐานะที่มั่นคง และดูอย่างไงว่าผู้ชายอเมริกันมีบ้านอยู่เป็นของตัวเองนะคลิปหน้านะคลิปที่ 2 คลิปที่ 2 EP 2 มาฟังกันค่ะนะอย่าลืมนะคะ ต้องมาติดตามนะคะ อันนี้ปูนาจะบอกให้หมดเลยจะไม่มีกักเลย บอกรายละเอียดว่าดูยังไง รับรองเลยคุณจะรู้เห็นหมดว่าเขามีฐานะยังไงดูบ้านอยู่ยังไงมีบ้านอยู่ไหม รับรองปูนาจะบอกให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกัน EP 2 นะคะ เพราะ EP นี้มันพูดยาวไปดิโอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง กดไลค์นะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ปูนามาทำคลิปใหม่ๆ มานำเสนอนะคะ กด ไลค์กด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona USA ได้เจอกันคลิปหน้ากับพี่น้อง EP 2 ต้องมาฟังนะคะ ถ้าคุณไม่ฟังแล้วคุณจะไม่รู้ว่า วิธีไหนที่จะดูว่าฝรั่ง มีฐานะดีหรือไม่ดี เฉพาะ หนุ่มอเมริกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมนะคะ กด กระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งกิ้งด้วยค่ะ